พี่ชายนพรัตน์ไม้หอมให้ขวัญถุงมา สองพัน บาท
โอ้โห
บอกไว้เป็นเงินหมานนะครับให้ไปแล้วขอให้ได้รวยก็ขอบพระคุณพี่ชายมากแล้วก็น้องปอยลูกท่าเรือ
จาก ครับ
ส่งกำลังใจมาให้อีก สองพัน บาทนะครับ
โอ้โหเยอะเลย
ขอบคุณนะคะ
ใครครับอ๋อน้องตั๊กกี้นะครับ
ผลงานเพลงนี้ นี่น้องชายของผมครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ น้องชายนะครับดาวร้ายตั๊กกี้
ลิลิเก
สวัสดีครับ
อะไรเขาเรียกอะไร
ลิเกอินดี้
ไบเกอร์
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอา
พวกดาวร้ายเนี่ยมันหล่อเนาะ
ลิเกไบกอนครับลิเกไบกอน
จบนานเท่าใด ใจยังไม่จาง คอยข่าวความเคลื่อนไหว มอบใจเคียงข้างถึงจะสิ้นทาง คืนนี้รักเก่าขอบพระคุณครับโอนความเป็นเรา
ขอบคุณครับ
ให้เขาแทนที่
เช็คเช็ค
ส่งคำโชคดี ให้เธอเลือกเขา ที่อายยอมพ่ายแพ้เพราะแค่ใจเจ้า อยู่เอียงข้างเขา มากมากเสมอ ขอให้เขารักเธอ เหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทาง ให้เขาครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแล ดังคู่แท้ที่หา กันเจอเจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดิม ของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอา หากมีทุกใจ เมื่อใดก็ตามขอบคุณครับ ถูกรังแก หรือแค่เงา หรือเขามองข้าม บอกอายทุกยาม จะมา หาเธอ ขอบพระคุณครับ ร่วม Happy Birthday กับพี่ชายด้วยนะครับพี่ก๊อฟบุรพานะครับ
โล
วันเกิดปีนี้ก็เที่ยวกลางเต็นท์ให้มันน้อยๆหน่อยนะครับ
โอ้ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย
เอาอยู่ไหนนะ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องอยู่เฝ้าวิก
ครับผม
เต็นท์เต็นท์ลาขึ้นไปแล้ว
ครับผม
มีแต่เต็นท์หลังคาตอนนี้นะฮะอุปกรณ์กางเต็นท์ไม่ไม่ได้ใช้เลยตอนนี้
ครับ ทำไม
ขอบคุณนะครับ
ทำไมผมตื่นเต้นจังเลย ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขาครองเธอ โอ้โห ภาวนาให้เขาดูแล ดังคู่แท้ที่หา ถึงเจอเจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำเว็บลอยของอาย
ท่านแน่
ผิดหวยงวดใด งวดหน้าต้องตาม
ตามมันก็ไม่ออก
ถูกรังแก หรือแค่เงา หรือเขามองข้ามบอกอายทุกยามจะมา ดูแล ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณที่เมตตานะครับแล้วก็ขอบพระคุณที่มาร่วมวันเกิดของพี่ชายผมด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เจอกันไม่ค่อยบ่อยครับ นับครั้งได้
ครับ
ครับ
ก็ชวนไปกางเต็นท์ที่ไรมันก็เบี้ยวทุกรอบครับ
<laughs> ครับผม ครับผมผม
ครับเวลามันก็บอกชวนด้วยพี่ชวนด้วยพี่นะฮะพอไปกางปุ๊บพี่ผมไม่ว่าง แล้วมันก็แอบไปคนเดียวเข้าป่าคนเดียวนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณน้องชายนะครับ
ครับผม
ขอบคุณน้องตั๊กกี้ครับที่มาหาพี่ตั๊กก้อยนะฮะ
รับฟังครับ
ไอ้จอน
สวัสดีนะคะ
ไอ้จอนผมเลย
จากพี่ฝนนะครับในช่วงนี้นะครับ
ขอบคุณครับ